สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official
โอ้ระวังนะคะ
คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ตอนนี้เดือดร้อนหลายพี่น้องเดือดร้อนหยังว่าที่เดือดร้อน อ่าน้องฮักแพงนะซึ่งมีคนแอบอ้างว่าเป็นหมู่สนิทชิดเชื้อแล้วก็ไปยืมเงินยืมหยังจังซี่นะ อืม มันเป็นตาหน่ายแท้เป็นจั่งใดสนิทกันปานใดจังจังว่าจั่งซั้นลูก
หนูรู้จักกันซื่อๆค่ะ แต่ว่านับถือเพิ่นเป็นพี่ในวงอ้อพี่พี่ในโรงเรียนค่ะ
อืม เออ
จากเคยเรียนนำกันนะคะ จากเคยร้องเพลงนำกัน แต่ว่าเพิ่นน่ะใช้ชื่อหนูไปแอบอ้าง แต่ว่าเป็นเป็นสนิทกันกับฮักแพงมีเรื่องเดือดร้อน อยากให้ช่วยนั่นช่วยนี่แต่ว่า แบบนี้คือมันแอบอ้าง
เฮา เฮาแยงหน้าได้บ่
แย่งน้ำนะ
แยงหน้านั่นได้บ่
บ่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 ต้องแย่งก็ได้แต่บอกได้ว่า
แต่ว่าแต่ว่าเตือนสติพี่น้องเด้อ
ถ้าถ้ามีคนรอบข้างหรือผู้ใดทักไปยืมเงินพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะก็บ่ต้องให้บ่ต้องอีหยัง
แม่น บ่ต้องเอาให้บ่ต้องแม่น
เพราะตอนนี้มีมาหลายเคสแล้ว
นางสิบอกว่าสนิทกับฮักแพงเชื่อใจหนูโลดจั่งซี้นะ ไปยืมเงิน
ตอนนี้ทักไปยืมเงินหลายคนแล้ว
ตอนนี้ทักไปยืมเงินแล้วก็เดือดร้อนหลายคนแล้วแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็รู้ตัวทันไหวตัวทันอยู่ผู้ลางคนเพิ่นก็โทรมา ว่าแม่นผู้นี้ผู้นี้จั่งซี้นะ แต่นายเนาะพี่น้องโอ้ยจั่งซี้ก็มีเนาะ
พ่อพ่อจบแล้ว ไอ้พ่อ
คันทักไปยืมก็อย่าให้เด้อพี่น้องเด้อ
เสียหาย
บ่ได้เกี่ยวมันเสียหายบ่ได้เกี่ยวกับฮักแพง
แม่น อั่น แม่นพ่อแม่นแม่หนูทักไปก็อย่าให้พ่อแม่หนูยืมค่ะ เพราะว่า
พ่อแม่
อั่น เราหาเงินเองค่ะ
แม่น
แล้วก็เราสิบ่มีแบบว่าบ่เอาศักดิ์ศรีเจ้าของไปหา
เรื่องนี่เนาะ ตาหน่ายเนาะ
น้อยแกง
อุ๊ยอันใดนี่
อันนี้แกงอ่อม
โอ้แกงอ่อมเหรอโอ๊ย
ตูดตูดไปทางของอะไรลูก
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกัน
ตูดไป
แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือซั่นบ่ เพิ่นจบมสาม
มสามหรือมห้า
น่าจะลาออกตอนม.
โอ้โทษนะคะ
ห้าค่ะ
ไม่เอา
อ๋อ
ม.ออก
ฮะ
เอา
วันนี้ไอ้เต้าโอเคแล้ววันนี้
เอาอยู่เอาแล้ว
ไข้กว่าหมู่บ้าน
นี่ ยื้อเอา
โอ้ยเอาเลยค่ะเป็นตาแซ่บค่ะ
ผู้ใดแขนยาวจ้ะ ส้มตำ
ลาบลาบไก่บ่นี่
ลาบหมูจ้ะ
เอาบ่
อันนี้ใส่หยังคะ
ไส้ไก่
ใส่ไก่
ใส่ไก่ นี่หมูยออุบลซื้อมานี่แซ่บแรง ซื้อมาตั้งสองร้อย
จับกล้องให้
มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง
ตายตายตายมันบ่พอ
ของก็เคยพ้อแม่นบ่ <chuckles>
มันบ่เคยพ้อค่ะแต่หนูเลี้ยงลูกหนูมาแต่น้อยเท่าใหญ่หนูยังบ่เคยพ้อลูกไปเป็นจั่งซั้นเดะ
บ่ล่ะ
มันบ่เคยเห็น
แต่ว่าก็คือกล้าทักไปยืมเงินคนน่ะฮึ
แม่นแต่ว่าแอบอ้างพร้อมนี่แหมค่ะ
แอบอ้างพร้อมจังบ่อายเนาะ
แค่นี้เราเสียหายนี่แหม
แม่น
เสียหายนั่นล่ะ
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็เบิ่งคลิปนี้ไว้ก็อย่าให้เด้อพี่น้อง คันว่าเป็นหมู่รักแพงแล้วทักไปยืมเงินเชื่อใจหนูได้โลดอิหยังซี้ บ่ บ่ต้องไปเชื่อ เพราะว่าน้องฮักแพงไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ได้รู้เรื่องเลย มี เอฟ ซี ทักมาบอกโทรมาบอก
แม่หนูอั่นบ่มีเงินหนูก็บ่กล้าไปยืมเงินผู้ใด หนูก็บ่
มันเฮ็ดให้เราเสียหายแหล้วแบบ
ล้างล้าง
อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะเพราะน้องฮักแพงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ล้างไว้ให้แม่
วันนี้มีกับข้าวมีส้มตำ
จ้ะ มีอะไรบ้างคะ
ไก่ปลาย่าง
<chuckles>
มีหมูย่าง
หมูยออุบล
อุบลอร่อยมาก
อืม
ไอติมไปเหมามาสองร้อยเหมือนกัน
<chuckles> มื้อเช้าซื้อข้าวเหนียวร้อนร้อนกินกับอันนี้แหละ <chuckles> แซ่บ <chuckles>
ยี่ยี่ถึงว่าไม่แม่บ่
อันนั้นน่ะละลาบหมู
ไว้หันแล้วแม่หนูถึงอยู่ค่ะ
เอาแบ่งใส่จาน
ค่ะขอบคุณ
แม่กันแล้วบ่ได้กินข้าวนำหมู่ซ้ำ ไปนำรถตู้แล้วรถตู้จับโตไปแล้ว
ค่ะ
<laughs>
บอกว่าสิพาไปกินข้าวอยู่เด้อค่ะ
เออ
โทรมาหาหนูมาหันขนของลงรถถ่า
อยากกินแบบไทยๆเลย
โอ้ ตาหน่ายเนาะ ไปทักยืมเงินมัน บ่มันสิเสียเราหั้นติ บ่แม่นหยัง
อืม
ตำบักหุ่งเด็กน้อยบ่ <chuckles> ส้มตำเด็ก
เจอ เจอแทบทุกคนเลยวันนี้
นี่แหละ คันอันนั้นมาก็สิเป็นประมาณนี้แหละ เจอทุกรูปแบบ แต่เราก็ต้องปกป้องตัวเองไว้ก่อน
อืม ว่าสิบ่จบบ่สิ้นจักเที่ย
จั่ง เออ จั่งสิโพสิหยัง มีเข้ามาเรื่อยๆ แบบอะไรสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็จะมีมาเรื่อยๆ
หน้าตาเราผู้งามผู้งามเลยหนูเห็นอยู่ในอันอิหยังก็โปรไฟล์บ่ค่ะ
ก็คือคน
ร้องเพลงก็ม่วน
อืม
คนรู้จักกันนี่ล่ะ แม่นบ่ แต่ว่าก็ไม่ควรทำแบบนี้ไง
เป็นรุ่นพี่ปีหนึ่งค่ะ
อืม
มันอ่านที่จังซี่เนาะ
เพิ่นทักไปหาพ่อพ่อแม่แม่ อั่นเอฟ
แม่นแม่นค่ะ
ซีในในบ้านรักบ่ คนที่อยู่ในบ้านฮักใช่ไหม ตาหน่ายเนาะ
ใช่อยู่เพิ่นทักมาบอกเพิ่นโทรมาบอก
พ่อรักแม่รักก็ดีหลายค่ะ
ดีบ่ดีปานนี้เสียอันสิไปเสียฮอดวงระเบียบบ่ล่ะแม่บัดนี้
อือฮึ ก็บ่รู้นำเพิ่นล่ะ
มันอยู่ที่ตัวบุคคล
อยู่ที่ตัวบุคคลบ่ได้เกี่ยวกับองค์กร <chuckles>
ไม่เกี่ยวกับองค์กรคือนางทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นแหละ
โอ้ยแมงวันแม่อะไรแมงวัน ใส่ไก่แซ่บๆเด้อ
แม่
ชิมแกงอ่อมแล้วยังแกงอ่อมอร่อย
ยังเลยค่ะ
แม่ลองชิมดู
ต้นฮ้อนๆแม่
ว่าจะกินอันฮ้อนๆแล้วเย็นมันเย็นแล้วเด้อเนี่ย
ต้นฮ้อนๆจังแม่
<laughs> สดเบิ่ง
บ่เสียดอกแม่เป่าเนี่ย แม่แล้วตัวเป่าเนี่ย
<laughs> ติ๋มเลยอย่างเจียวคนง่ายอยู่ <laughs> ว่าจะกินฮ้อนๆแล้วเย็นแล้วเด้
อืม
แซ่บปะ
เมี่ยงกวางค่ะ
แซ่บค่ะ
ฮะ
เมี่ยงกวางค่ะ
เออนี่ นี่อร่อยเด้อ แกงอ่อมมีฮอดอ่อมน่องงัวบ่เด้อยู่เนี่ยมื้อนั้นมานั่งกินกินร้านนี้ละแม่อ่อมน่องงัว
บ่
เอ้ติ๋มเราจำบ่ได้หรอกจะกินร้านใดเราจำบ่ได้
มีอีหลีบ่ค่ะ
มีจ้ะมื้อนั้นมาสั่งกิน
มีแต่ว่ามัน มันบ่แม่นก้อนธรรมชาติ
มันมันเป็นงัวที่ตามมันแถวสระบุรีเพิ่นขายไหมมันมันบ่ทันแก่ <laughs> ไข่สามันบ่ทันแตก
กินผ่าเด้อพี่น้องเด้อ
รอสักครู่เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็เข้างาน เข้างานแล้วสิไปเฮ็ดหยังกันมื้อนี้
ซ้อม
<laughs> ดอกรัก ดอกรักหิมโขงบ่ ชื่อเพลงอะไรนะที่ได้มา
อดีตรักริมโขง
อ๋ออดีตรักริมโขง
ได้ไปลูก
ฟังฟังอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ทันได้
เดี๋ยวก็ได้ไม่เกินสามวัน
บ่ได้เรียนแก้
<laughs>
แล้วก็ไปว่าสิไปเรียนแก้
พอแล้วเด้อแม่ยังหนุ่มมาอีก
แก้ออกนะติดกับพ่อยุทธนำ
แกไอ้ที่ อ๋อจะได้ค่อยเข้าหาพ่อยุทธ
หลายอย่าง
โอเคพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันก่อนเด้อ
ร้องจังไดก็บ่เป็นเสียงผู้สาวจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยแต่อุบัติเหตุมานี่คือเด็กน้อยเลย
เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยคือจัง ฟังเสียงคือจังสักประมาณสิบสาม สิบสอง สิบสามปี
ยังบ่ทันแตกสาวอะค่ะ
<laughs> บ่ทันแตกสาว
อืม
โอเค
คนเนี่ยเป็นสาวจักหน่อยอยู่แต่ว่าเสียงน่ะเป็นเด็กน้อย
โอเคจ้าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ
โอเค